One, two, three, four. กลางดงควันปืนพี่เฝ้ายืนสู้เหล่าร้าย ได้รับจดหมายน้องชมชายเจ้าส่งถึง อยู่กลางพนา เป็นเวลาทุ่มครึ่ง เสียงปืนปังปึงไม่คำนึงเลยเชียว จอมอเนื้อทองเขียนใส่ซองสดสีฟ้า พี่ครึมอุรา ลืมข้าวปลาไม่แลเหลียว หายเหนื่อยหายเพลียอ่านเสียสิบกว่าเที่ยวนั่งยิ้มคนเดียวใจเลี้ยวถึงชมตรู เสียงปืนลั่นปังตื่นผวังคลำหัวอก คว้า เอ็ม สิบหก หลบเข้ารบเตรียมต่อสู้ คลำหลวงพ่อองค์น้อยคล้องสายสร้อยใจชื่นชู ดีร้ายขอสู้ให้โลกรู้นักรบไทย จอมอคนจน ตอบหน้ามนอยู่แนวหลัง ได้รับหรือยัง เจ้าร้อยช่างจำได้ไหม นั่งตอบจอมอเพลอก็ไม่ได้ หูตาไม่ไหว หยุดหายใจทันที เสียงปืนลั่นปังตื่นผวังคลำหัวอก คว้า เอ็ม สิบหก หลบเข้ารบเตรียมต่อสู้ คลำหลวงพ่อองค์น้อยคล้องสายสร้อยใจชื่นชู ดีร้ายขอสู้ให้โลกรู้นักรบไทย จอมอคนจน ตอบหน้ามนอยู่แนวหลัง ได้รับหรือยัง เจ้าร้อยช่างจำได้ไหม นั่งตอบจอมอเพลอก็ไม่ได้ หูตาไม่ไหว หยุดหายใจทันที เย้จบไปแล้วนะครับสำหรับเพลง จดหมายจากแนวหน้านะครับก็ตีคอร์ดง่ายๆเลยนะครับสำหรับเพลงนี้นะครับผมจะใช้คาโป้คาบที่ช่องสองเพื่อที่จะให้เสียงมันไม่สูงไม่ต่ำเกินไปนั่นเองนะครับใครไม่อยากใช้คาโป้ก็ได้เช่นกันนะครับสามารถไม่ต้องใช้คาโป้นะครับถอดออกก็ได้นะครับผม เล่นกลุ่มของคอร์ดเสียงก็จะต่ำลงนะครับผม วันนี้ผมจะใช้คาโป้ก็เน้นจังหวะตีคอร์ดสองจังหวะหลักๆง่ายๆเช่นเดิมนะครับ จังหวะแรกก็ตีคอร์ดครึ่งห้องนะครับตัวหนังสือสีแดงนะครับลงลงลงขึ้นเหมือนเดิมนะครับผมลงขึ้นก็คือตัวในวงเล็บนะครับเวลาเราฝึกนับนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับลง ลงลงขึ้นลงลงลงขึ้นลงนะครับผม ก็คือเปลี่ยนคอร์ดไปด้วยเลยนะครับ อ่าแล้วก็อีกจังหวะหนึ่งเป็นการตีคอร์ดเต็มห้องหรือว่าสี่ห้องนั่นเองนะครับใช้ตัวหนังสือสีน้ำเงินนะครับฝึกตีคอร์ดประมาณนี้นะครับ ลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นนะครับอ่าลงขึ้นเป็นตัวในวงเล็บนะครับถ้าเราฝึกนับตีคอร์ดให้ต่อเนื่องกันนะครับให้ฝึกนับตีคอร์ดประมาณนี้นะฮะลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลงอ่านะครับผมใช้แค่สองจังหวะหลักๆง่ายๆประมาณนี้นะครับสำหรับผมครับวุฒิกีตาร์มิวสิกก็จะมาแนะนำการเล่นประมาณนี้นะครับอ่าและพบกันใหม่นะครับผมในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ